ออกโรงป้อง ชีวิตหรูสวนทางรายได้ตำรวจคอยยกกระเป๋าให้ รู้จัก พี่อ้อย เศรษฐินีสาวใหญ่ทุ่มซื้อบ้านหรูฝรั่งเศสให้ ทนายตั้ม ส่งลูกเรียนนอก จากกรณีก่อนหน้านี้ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด เจอกระแสโต้กลับจากสังคมที่ษิทราลอเฟิร์มโดนขุดคุยเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่ายจนตัวเองต้องเงียบหายไปจากหน้าสื่อระยะหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นเองเกิดเป็นที่มาที่ทำให้หลายๆเพจดังในโลกออนไลน์ต่างออกมาเผยถึงไลฟ์สไตล์สุดหรูของทนายตั้ม เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้แฟนเพจชื่อดังอย่าง CSI ลา ได้ออกมาระบุว่าในสมัยรัฐยุคลุงตู่ทนายเพื่อประชาชน รวยใช้ชีวิตหรูหรากว่า รองนายกอย่างลุงป้อมอีกที่ขนาดนาฬิกายังต้องยืมเพื่อนทนายคนนี้ทำธุรกิจอะไรอีกไหม ใช้จ่ายเหมือนกับคนที่มีรายได้ปีละ100 ล้าน นอกจากนี้ทางเพจ ยังได้เผยข้อมูลของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับไปจนถึงรถยนต์ ที่อ้างอิงมาจากภาพของทนายตั้ม อาทิ นาฬิกาพาติกฟิลิปราคา 6.8 ล้านบาท กำไลข้อมือคอทีเอราคา 2.8 ล้านบาท เสื้อแจ็คเก็ต สเวตเตอร์ เสื้อโปโล เนคไท เข็มขัด รองเท้าที่ล้วนแต่เป็นแบรนด์หรู อย่างกูชิราคาตั้งแต่ 7,600 บาท ไปจนถึงราคา 110,000 บาท เสื้อสเวตเตอร์ กระเป๋ารองเท้าแบรนด์หรูอย่างลุยส์วิตตอนราคาตั้งแต่ 30,000 บาท ถึง 120,000 บาท รถยนต์แบบลักชัวรี่ปอร์เช่ราคา 9.4 ถึง 14.9 ล้านบาท ซึ่งหลังจากเป็นที่พูดถึงเจ้าตัวก็หายเงียบไปนานกระทั่งล่าสุด ทนายตั้มได้ออกมาแถลงชี้แจงประเด็นข้อสงสัยต่างๆ นอกจากนี้อีกหนึ่งปมร้อนทนายตั้มสุดหล่อยังได้เผยโฉม นางสาวอ้อย นามสมมติ ซึ่งทนายตั้มขอเรียกว่า พี่อ้อย เป็นลูกความตัวเองที่อาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสมาชี้แจงประเด็นขึ้นเครื่องบิน VIP และปมซื้อบ้านหรูที่ฝรั่งเศสโดย ทนายตั้มเผยว่ารู้จักกับนางสาวอ้อยหรือพี่อ้อย ตั้งแต่ตอนที่บริจาคเงินซื้อวัคซีนให้คนไทยร่วม 20 ล้านบาท ส่วนอีกคนที่มาด้วยกันคือ พี่น้อย เป็นเลขาของพี่อ้อย ส่วนประเด็นที่เดินทางไปประเทศฝรั่งเศสบ่อยครั้ง ทนายตั้มเผยว่าจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานว่าความให้กับลูกความที่ประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากมีเศรษฐีคนไทยมีแฟนเป็นชาวฝรั่งเศสติดต่อมาเพื่อให้ตนเป็นทนายความให้ ซึ่งคำถามคาใจมหาชน พี่อ้อย คือใครใครคือ พี่อ้อย ผู้ซื้อบ้านหรูให้ ทนายตั้มทนายษิทราส่งลูกเรียนที่ฝรั่งเศส ทางด้านพี่อ้อย เธอได้เปิดเผยว่าตนประกอบธุรกิจทำร้านเบเกอรี่กับแฟนติดตามทนายตั้มในฐานะแฟนคลับตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว โดยคลิปที่ถูกนำไปเผยแพร่เรื่องการเดินทางขึ้นเครื่องบิน ทนายตั้มไปส่งตนที่สนามบินและมีตำรวจ2นายยืนที่ทางเท้า เข้ามาถามทนายตั้มว่าจะไปไหน โดยทนายตั้มบอกว่ามาส่งพี่สาวก่อนที่ตำรวจจะช่วยยกกระเป๋าให้ทั้งที่พวกตนปฏิเสธว่าทำเองได้ไปแล้ว